สวัสดีครับสวัสดีพ่อพี่น้องสู่สุครับ คลิปนี้พ่อคุณก็ ตั้งใจ เตรียมอุปกรณ์มาอย่างดีครับ ทีมงานว่าสิพามัน มาหาปลามายิงปลาบ่ มาดำน้ำยิงปลาหาปลาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินครับพี่น้อง มาฮอดหยัง รอบพ่อคุณมาเอาฟืนเขาเตาซ้อยนะครับพี่น้อง <laughs> เอาฟืนเขาเตาครับเมื่อนะเป็นคนเอาถ่านครับ ได้จากสอบได้สามสอบครับพี่น้องเลย จกถ่านก่อนนี้นะครับเนี่ย จกถ่านก่อนครับนี่ ได้สามสอบไงพี่น้องคนได้ พอเอาถ่านออกเนาะ เอาถ่านออกแล้วก็ เอาฟืนเขาครับพี่น้องเอาฟืนเขาเตาเขาเรียบร้อยครับเขาเรียบร้อยแล้ว เมื่อครับอันนี้อุปกรณ์พวกนะเตรียมมาอย่างดีครับคิดว่าสิได้มา หาอยู่หากินครับมักหาครับพี่น้องพ่อคนก็ได้แต่บ่ได้หาแล้วเมื่อเนี่ย เมื่อยแล้วเด้เฮ็ดเวียกแล้ว แต่มึงทีมงานเพิ่นสิ เฮ็ดอย่างสู้พ่อคุณกินบัดนะ มาเมืองกันครับ นี่ มันไปใส่มองครับใส่มองทิ้งไว้เนาะก็ไปยามครับ ยามมาก็ได้นี่แหละ โอ้ตัวสวยๆนี่ครับมันเพิ่นสิเฮ็ดอย่างสู้นะคุณกินนะปิ้งตำหุ่งบ่ นี่ปลากระสูบปลาเริ่มเป็นแพแล้ว
เขา เดี๋ยวแต่มาพู
เนี่ย ปิ้งตำหุ่ง ก้อยนะมั้งนะก้อยปลาขาวน้อยวะ
เอาวะล่ะ
หรือว่าสิมก
เจ้าอยากวะมกแล้วแต่เจ้าเจ้าอยาก
เออเดี๋ยวเฮ็ดหมกพร้อมมา
เจ้าเจ้าอยาก อยากจัดการเลย
อืมเนาะมาลุ้นกันว่าสิเฮ็ดอย่างกินกันเนาะพี่น้อง
เดี๋ยวตอนเราไม่อยู่
เนาะ ใส่ใส่ <laughs> บัว คักขนาดโอ้อำลำเลย มีหดไข่ตัวนึงหางมดเนี่ย ต้มป่าใส่ มดแดง ต้มป่าใส่มดแดงน่ะแกงป่าใส่มดแดง อันเดียวกันบ่ โอ้เป็นตะคักขนาดเดียว หืม ปลาแดกเกี่ยวปลาแดกมันซะอย่าง เอามากินมา
กิน
เมื่อกี้คนใส่นี่แล้วนี่นะ
เดี๋ยวเตี้ย
แซ่บ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขนาด
เลยเลยจัดเลย
หมกปลาไม่ต้องอีหยังมากมายดอก
กินมึงก่อนเลยนะ
กินตามมีกินตามมีนี่แหละ มีอย่างก็ใส่ เกี๊ยวซิมเกี๊ยวกันพี่น้อง ซิมเกี๊ยวอย่างไรก่อน โอ้ขาขนาดโอ้ บ่ต้องปรุงอย่างมากมายเนี่ยหมกปลาเนี่ย เอาแก้วเนี่ยปรุงรส คนพี่น้อง เนี่ยเอาซีรสเนี่ย โอ้ นี่ผักอีตุงเนี่ยคักรสเนี่ย ลำเนี่ยบ่ต้องปรุงยังเนี่ยสเกลพอแล้ว
โอ้น่าเสียตาที่นั่น จัง
ทำกัน
อย่าง
บ่อนเข้ามา ทำกันเป็นวิธี
เพราะว่ามันขึ้น
คุณจะยัดพี่น้อง ยัดเลย
ของเสียตานะฮะต้น
โอ้
มันเอาไงกว่านั้นนี่ ตัวเห็นอยู่ด้วยบกบกอยู่กัน มันมันโคบกเหมือน
บกขาม
โคบกโคบกทั้งหมดมันบกกวนบกเองเขาเอาเนี่ย คือไปน้ำกวนบกเนาะอยู่น้ำตำเขาเรียกเอวเนาะ
ยัดยัดเขา เอาตั้งกลางไว้พี่ตั้งพี่ ตั้ง
มันที่ไหม
บ่ไม่หรอก
ลมมันเตะ
อ๋อไปเป็นเอาเขากลางลงไปยังไง เออ
แล้วบ่
แม่น บ่บ่ นี่เอาหมดเนี่ย โอ้คักขนาดเนี่ย อันนี้เฮ็ดยังไงเนี่ย
ไปตัวครับไปตัว
อันนี้ก้อยต่อ เมนูนี่แหละมันเนี่ยคักรสเนี่ย ก้อยต่อ เอาใส่อย่างนี้แล้วเนี่ย
ใส่กระเทียมในทุกอย่างที่เขามี
ใส่ <laughs> บ่ต้องถามหาบ่ ว่า แต่นี่เนี่ยชูรสบ่มีเหรอมื้อเนี่ย
บ่ใช่มันสิมุ้ยฝีมือแต่ว่า
อืม
การทำ
เฮ็ดแบบมีฝีมือ บ่ใส่ชูรส นัวปลาแดกอย่างเดียว
ใส่อาหารทำอาหาร
ต่อเพียว
แต่ว่าบ่มีฝีมือ
อาหารธรรมชาติมื้อเนี่ย
บ่แม่นว่ามีฝีมือดอกกันพี่น้อง
อืม
มันอยู่ไกลคัน
<laughs> ข้านไปเอา
คันไปซื้อ คันไปเอา
ได้ออกมาไก่ไก่เติบอยู่ครับพี่น้องนะอยู่นาอยู่โคกพี่นี่เนี่ย เพราะว่าเต่าท่านก็ต้องมาอยู่ใกล้โคกเพราะว่าเราบ่ได้ต้องขนไม้เนาะเรามาเฮ็ดเต่าท่านใกล้ไม้รถเนาะ ไม้ก็อยู่นาพี่ล่ะ นาหมู่ทีมงานเพิ่น ใกล้บ้านไม่ได้ควันก็สิไปอันนั้นอีกถือฟ้องอีกโอ้ ตายชีวิตนี้
แต่ว่าผักเขาไม่ได้ไปเก็บเด้
เดี๋ยวจังไปเก็บเขาเฮ็ดแล้วก่อน
เอาผักเปลี่ยนไป
นะ
ไปพระเจ้าให้กินผักกันนึงบ่
แปว เอาเบน
เจ้าให้กินผักไข่บ่ไข่บ่ไข่หางนาค
บ่บ่ ไผ่ผักกะ
ผักไข่หางนาค
ผักไข่หางนักบ่บ่บ่
ไม่แท้กินกับปิ้งปลากินกับปิ้งปลากินกับลาบปลาตอง
แต่ผักเบนหูจักอยู่ เออไปเอาไปเอาไปเอา
แซ่บเดี๋ยวข่อยคำน้ำไปเอาให้กิน
แล้วแล้วบ่เนี่ย
ชิมมึงก็แซ่บบ่
ชิมเดี๋ยวว่าต้องชิมบ่ คนคุณชิมนี่บาทเนี่ย
ชิมชิมมึงชิมมึง
ชิมมึง เอาไหมดู ชิมแบบบ่เกรงใจเลยพี่น้องเนี่ย
เออน้ำรวด
โอ้พอพอ
แซ่บปะ
ขาดแต่ต้นหอมเนาะ
นี่นั่นแหละมันมีบ่เป็นหยัง
บ่เมียงบ่เมียงเสียบแล้วพอแบบพอเพียงมือนะ
เขาเอาแบบพอเพียง เอาไปกระเดามาช่วยใช่ปะ
อืมกักว่ามีอำลำโพด
เออมันมีมันมีมีสีสันเนาะ
นั่นนี่ตำแตง
อืม
โอ้ไม่ว่าตำบักแตงก็สุดยอดเดี๋ยวป่านนี้เลยเว้ย
เอาพักมาเนี่ย
อืมไปเปรียวผักเขา
แม่นนี่
เอียงนะ
ไปครับผมครับผม
เนี่ย
เอาเลย
โอ้สมงเออนี่แหละแมนสมงรู้จักอยู่นะเนี่ย
ไปไป
โอ้แตกไหมแตกไหม
เก็บน้ำปลาเขานี่นะเขาเอาชิมมึงดูแมนบ่คิด
อืม
เออมันแม่น
ของแท้แม่นละแม่นละของแท้ครับ บ่ชิม โอ้ อย่าแต่บ่คือคนป้าเนาะเจ้านี่ก็ได้เพราะแต่งตัวก็ได้ สมกับคนป้าอีหลี
นี่บักเขือกินได้กันนี่
นี่บักเดือ
นี่
เนี่ย
กินกับแก้วปลาแดกแซ่บ
ฮะ
เอาเนี่ยเอา
กินกับแก้วปลาแดก
แก้วปลาแดกนี่โอ้ยเป็นเมือง
กินได้ยี่บ่เดี๋ยวนะ
เอาเจ้าบักเดือด้วยนี่ เนี่ย
บักเดือดิบักเบื่อ
บักเดือ
โอ้บ่ได้เด้อขอยบ่
เนี่ยก็
ทยามันเบื่อ
มันคืออยู่นะไหม
ไป
เอากินได้ บักเดือด้วยนี่
โจ้ยเบื้องต้นอยู่นะเนาะ
โอ้บ่ข่อยว่าบ่มานำกันสองคนนะพี่น้อง
คนละหมาก ลังหมากน่ะมันหยิบหน่วยไงเรื่องหมากมันหยิบหน่อยๆ
กันเอาเถียงกันเถียงกันก่อนก็ได้ยืนยืนเถียงกันก่อน
อืม
บ่ได้มานำกันดอกพี่น้อง
คือบ่ คือบ่ฝัน
นั่นคือบ่ฝัน
โอ้กินได้เนี่ยมันมีแมงหมี่อยู่ข้างในเนี่ย
มีแมงแสดงว่า
มันมีทุกอันแหละแต่มันคนละเดือ
กินได้
เดี๋ยวเอาไว้ก่อนเถอะ
เออไม่ ต้มน้ำลายต้มน้ำลายแบบๆแล้วบ่ได้ย่านตาย เนาะ
โอ้ยเหยียบน้ำเลย
อยู่ฝั่งหุ้น
เห็นว่าไปน้อยพุ่นอ่ะ ไปน้อยนะ
พุ่นนะ
เนี่ย
พุ่นใบใบน้อยๆพุ่นน้องอยู่พุ่มนั่นพุ่นนะเอาไปขามไปพุ่นคุณขาถ่ายฝั่งนี้พี่ละ อ๋อหมุนใบเจ้า สัมพอเพิ่นบ่ใส่ส่งมาเลยแม่ เพิ่นใส่ลงน้ำเพิ่นบ่บอกเขาเนี่ย เนาะ พอพี่น้องมันเป็นใบที่แบบ โพดคนซูมให้มึง นั่นนี่ครับ นี่ละนี่ นี่ เป็นใบน้อยๆสมซื่อมันห่างนาคค่ะละ มันอยู่ริมน้ำเนาะ พูดนะไปละ ได้ขามหวยไปเอา เอาให้กำลังใจอยู่ฟังนี่พี่ละ
ลาบปลาโอ้ยปลา
กินกับลาบปลา อย่ามาสนะมื้อนี้บ่มีลาบปลาแหม <laughs> มีปิ้งปลาปิ้งปลากับแซ่บ <laughs> โอ้ยนึกว่าจะกินกับลาบปลาแซ่บอ่ะมื้อนี้บ่มีลาบปลาอย่าเอามาสนอก โอ้บรรยากาศพี่น้องลม ลมพัดจ่อยจ่อย อืมเป็นปลาดีนะ แม่น้ำห้วยหลวง ห้วยหลวงเยอะใหญ่สุดแล้วเนาะจังหวัดเฮาเนาะบ่ เป็นบ่
มันมันหลูลงมา
อืมมันอยู่ใต้เขื่อนเนาะเป็นแม่น้ำเชื่อมจากเขื่อนเนาะ ก็สิห้วยหลวงนี่แหละ ลม ลมพัด เฮ้ยเฮ้ย ดึงไหมดึงไหมมาหน่อย
มามา
ไหนมึงดูหน้าตามัน
ลูกมา นี่เนี่ยพักเบนนะนี่มันก็มีหยอดมัน
ไหน
เนี่ย
อ๋อผักเบนวิซี่บ่
อืมเนี่ยใบเบนมาเลย
เป็นต้นเบนมันเนี่ยหุ้มเนี่ยบ่
เนี่ยมันเบนแล้วดิ
อ๋อ
แต่ว่า อันนี้เบนแต่ว่าอันนี้เครื่องบังนวดได้นี่โมแมนนี่ขั้นขั้นนี่
บ่โอ้ที่ว่าเป็นใบคนๆนะ
เออแม่นเครื่องบังนวด
อ๋อ หุ้มเบน มันมียอดทางขึ้นอีกบ่เนี่ย มึงดูใบหางนาคนะ มานี่มานี่มานี่ ใบหางนาคมันนี่ดู
เจ้าหยำบังดู
ใบ
นี่ล่ะเนี่ย
ใบหางนาค
เมียน เอาเจ้าเด็ดใบ
อ๋อ มันมัน
เด็ดเด็ด
มันคืออัน มันคือต้นอย่างที่เขาไปปลูกประดับน้ำหัวน้ำส่วนนะ
จากแล้วเนี่ยเจ้าหยำบังดูมันดีรสชาติ เจ้ามักบ่แบบนี้ ยำมึงยำมึง บ่ตายดอกเพื่อข่อยรถให้กินประจำ
คือขม
ผมหวาน
ขมหวานเออ
เออนั่นแหละ
ขมหวาน
เออเป็นรสชาตินั่นแหละ
ไปเบิ่งกัน ไป นี่บ่แม่นบ่เนี่ย
แม่นเบียดแล้ว
ญาติเบน
ปะแปว
เออขมหวานนี่เลยอ่ะ
ผมหวานแซ่บ
ขมแล้วก็หวานน้ำข้นเออแซ่บเว้ย
ใช่ดีกว่าพ่อพูดนั่นละ
เออ โอ้คือครับพี่น้อง คือคือคือเป็น ต้นมันนี่ ถ้ามีไปแต่เอามีไว้กิน เออ มัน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 ขมแต่คำแรกไหมมันขมแต่เข้าไปพอไปคือหวานตลอดเลย โอเค อืมไป ไปเป็นมึงอันหมอเขาหมอเขาไปไล่ตั้งแล้วบ่นะ โอ้ไปโดนอยู่ไฟกันหบแล้วพุ่นนะ ซิมต้มง่ายพี่น้อง
เอาอยู่
โอ้แซ่บ ขนาด แซ่บพี่น้อง รอนี่สุกบ่เนี่ย
อยู่สวนแล้ว
เออเออ
นี่ครับ
สรุปผักเขา
อันนี้ว่าไข่หางนาคครับ
ผักกันเนี่ยพุ่นคุณครั้งแรกคือกันนะครับแซ่บพี่น้อง ซิมแล้วเนี่ย
บ่มีกินนะครับนี่ขันบ่มันมองมันบ่เกิดดีนะบ่มี
หน้าตามันคือต้นหยังที่เป็นหนามดอกม่วงๆที่เขาปลูกอยืนอันปลูกยำสวนยอบนะ
อันนี้บ่มีกลิ่นครับนี่
เออ
ไม่ใช่ว่าต้น ตะขับ
ต้นหลิวต้นหลิว
ไม่รู้
คือต้นหลิวเนี่ยคือต้นหลิวที่เขาประดับยี่น้ำสวนยอบมาพี่น้อง แซ่บว่ะ นี่อันนี้ นี่ยังไงนะ
อันนี้ใบตะนา
ใบฮะ
หูลิงหูลิง
ใบหูลิง
หูลิง
<laughs> ใบหูลิง ใบหูลิงสมมงสมมง
ผักไส้
ผักไส้โอ้ไปเอา
โอ้ยคักพี่น้องเอ้ยปิ้นปิ้นปิ้น
ปิ้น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  ไว้ไหม
เออนี่แหละเอาละตัวนี้แหละ
โอ้ย นี่เว้ย
นี่
เบอร์เดียวนะปิ้งปลาขาวนะเนาะ
โอ้ยคัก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  ป่า
ต้มปลาพี่น้อง
ปูหินห้วยหลวง นี่ละที่อยู่ท้อง
ต้มปลาใส่ประกอบ
นี่ทำให้เราเขย่า
ส้มผัก
บวงเนี่ยครับ
อันนี้ ก้อยตอ ตำแตง ปิ้งปลา โอ้ยลืมหลามแม่โอ้ยมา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 
อย่าง
ไหนมาพี่ดู ดึงออก อันนี้เป็นหลามพี่น้อง
อุ้ยมีน้ำเลย
โอ้เทรถมาเบง
ตั้งดี
เขาก็เทมาหมดแล้วเนาะ
เดี๋ยวโดนเอียง
โอ้ยากขนาดจัดบัลลังก์พี่น้องจัดบัลลังก์จัด จัดมองนั่งกินเนาะ กินซุ้มพี่ซุ้มน้องครับ มึงดู
รสสัตว์
ยกเฮ้ยขี้ฝุ่นไปเคาะเคาะขี้ฝุ่นก่อน เออเคาะขี้ฝุ่นก่อนโอเค
อืมก็หอมด้วย
โกรกโกรก
หอมอ่ะโครกโครกโครก
ว้า
อะไรนี่บ่
เอาสิฮอกแล้วโอ้ย ข้าขนาด มามามาบ้าพี่น้องมาแซ่บๆกันบาดเนี่ยโอ้มึงเมนูพอทุกคุณ กินสามคนนี่นะ มามามา มาครับพี่น้องแซ่บๆนำกันเด้อ
ผมไปเลย
นี่ คนคนนี้สนใจลาม ลามหมกปลาก่อน
กินร้อนๆนะค่อยแซ่บบ่ร้อนบ่แซ่บเลย
คนฮอนเลย
เฮ้ย
อืม ครับครับ สุนน้ำ สุนหอน
กินกินห้อง มาเมื่อยเราก็ต้องกินก็
สมมันมดมดสมเนาะ แซ่บ
อืม โอ้ โอ้ หอมไม่ดีเนาะหอมไม่ได้หอมมันหอมไม่ไผ่
ต่อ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  หมกต่อลูกโดดพร้อมลูกโดดพร้อม
หอมไม่ไผ่ อันนี้ส่วนโจ
ของไม้ไผ่แซ่บ โอ
ส่วน้โจเนี่ย
signature ขนาดเล็บมือกันเลย
อืม อืม อืม
เนี่ย อืม
อืมครับครับ
ผักนี่อย่างมุ้นนะกินอย่างเดียวไปเพื่อนหาให้
อยู่ห้วยหลวงน่ะนี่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 กินให้นั่นนี่นี่ ขามน้ำขามทะเลไปเอาเนี่ยเนาะ แซ่บ อีหลีคอยรับประกันเลย
ผักนี่แซ่บอีรับประกันตอนนี้
อีหลี มันเป็นผักที่แบบ มีมีรสชาติของมันนะ
เป็นเอกลักษณ์ขนาด
งั้น กินการกินเขากินต้องกิน
หลุดแล้ว
อืม
มือพ่อเมียง
อืมอืมจริง
เที่ยงนะ อ๋อ
ก้อยต่อ
ก้อยต่อ หมูแซ่บเนาะเขาเศร้าหมดเนี่ย
อืมอุ้ย
สี่โมงแรงเลยเนี่ยเด้อ
ของชอบครับ
มุเจ้าว่าเขาเศร้าอยู่บ่
ไว้นะพี่น้อง
เนาะ ก้อยต่อเนี่ย อืม อืมขาขนาด
ครั้งแรกของปี
ของแรกของปีมันตัวเนาะ ปีแรกเดือนแรกนี่นะเนาะ ถือว่าเขาได้กินแล้ว เอาคาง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 เมื่อกินมานั่นซื้ออย่างไรนะ
มอมแมม
มอมแมม <laughs> มัก ต่อเดี๋ยวอีกนึงอ่ะ
ครับ
อืม หวานอยู่ด้วย หวานมากว่า
ครับครับ
หวาน มีแต่แซ่บๆ ปิ้งปลาดู ปลาไม่ไหมเนาะ เพิ่นวางแผนไม่ทาพ่อน้องคุณแล้ว มองกลับไปใส่ไว้แล้วเนาะ พ่อน้องคุณก็บ่ได้พยายามเนาะคาน เฮ็ดเวียกช่วยเพิ่นอยู่
อาจุกโต
คาจกเตา ก็เลยบ่ได้ไปถ่ายให้เบิ่ง ปลาขาวไม่ไม่แซ่บปลาขาวห่วยเนาะแม่น้ำเนาะแซ่บเนาะ
มัน
อืม มาเนาะ เขา เนาะไปละที่มุมเนาะ โอ้จะกินอย่างไรย่างพวดอ่ะ
กินอิ่มป่ะ กินเราเว้ย กินอิ่ม
ว่ามีมีบ่ได้ไปแล้วตอนอิ่มคักแล้ว <laughs> บ่ได้ไปแล้วตอนอิ่มคักแล้วไปมาลินไหมยี่เสร็จละ ลินลวด มันเนี่ย
สมัยนี้ ง่ายครับหมอย
โอ้สมผักเหรอ สมผักมีปาด กินข้าวท่งไก่ปะนี่แซ่บปะนี่กับ พอมาตายบ้าเลย
โอเค
น้ำเปล่าบ่ น้ำเปล่าก็เป็นกินร้อนเมื่อ น้ำบริสุทธิ์ผุดพอง
จับเลย
จับเลยเด้อ กินที่บนเนี่ยผักไส้นะ
ผมเป็น
ยอดเบน
น้ำน้ำน้ำ
อันนี้ยอดเบนพี่น้อง มันจะอยู่น้ำห่วยเนาะ
เนี่ย มาเกิดน้ำน้ำ
มันคือมาเกินน้ำ น้ำแตง เนื้อซอนจะเอาเนาะโอ้ยนี่ดิ ตำแตงก็แซ่บ
ไม่หิวเขาอ่ะ
อืม
นี่เหรอเจ้า
อืมเจ้า อยู่บ้านสามเผ่าพี่น้อง อยู่ตรงข้ามราชภัฏเนาะราชภัฏไหมเนาะราชภัฏสามเผ่า
อืม
โอ้ เริ่มต้น
อืม ครับ บ่มือเลยพี่น้อง ขอสดน้ำน้ำ
โอ้ผักนี่แซ่บดีว่ะเนาะ
ครับ
ผักอัน ผักอันนี้พี่น้อง แซ่บขมๆเนาะบัดยำไปยังไงหวาน
หวานช่วย ก็ นั่งกินลาบปลาลาบปิ้งปลา
ตั้งแต่ที่ ผักแซ่บๆมันคือใบน้อยเหรอ
มันได้กินหน่อยมั้งแต่ว่ารสชาติมันถึงได้มั้ยเนี่ย
อืม อืม ผักซุ่มใบน้อย
ได้หน่อยอยู่แต่ว่ารสชาติมันถึง
ๆบรรพบุรุษนี่เก่งเนาะ
ครับ
อ้าวจะว่าเป็นจะกินมั้ยนะจะสีคิดจะสีเอามากินมั้ยเนาะ
อ้าวมันบ่
บรรพบุรุษเขาเก่งนี่อะไรกินได้ไม่ได้เนาะ
จุดจะผ้าน้ำห้วย เห็นบ่
อืม
ทำไมเขาเนี่ยโบ้งอ่ะ
นี่ ต้องไก่ไก่ตอมายืดเด้อยืดเด้อ ยืดเหรอ บอกไก่ต่อ อืมลูกหนวด
ร้องเพลง
แซ่บอีกพี่น้อง
ร้องเพลงคือเวงอะ
นี่ก็
ร้องเพลง
ไป
ได้แต่เลี้ยวมองไปสุดฟ้าไกล มันอยู่บ่เนาะ
นะ
อยากไปเลยว่ามัว
ไม่ได้ ไม่ได้เป็นเคย เป็นเคยไม่ยังคัก
อื
อื
ม
ม เป็นเคยไม่ยังคักเนาะ ผู้ใดไม่ได้เป็นลูกเขยบ่รู้ดอก
อืม
ว่าไปเรื่องลูกไผ่คือกันแล้วเนาะ ลูกไผ่มัน ยามไปเป็นไพ่ไม่ไปเคยไม่เนาะ อืมแซ่บพี่น้อง อยากเขาบ่เขาเศร้าเนาะจุดสี่โมง แต่พาเฮกันที่อย่างอยู่
สี่โมงแรง
รังสรรค์เมนู รังสรรค์เมนู ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันได้มาแซ่บๆนำกันเนาะ ไปตัดไม้ก็ตัดไปตัดไม้ก็ชั่วโมงนึงแล้วบ่ <laughs> มันสิพอสี่โมงได้เนาะแต่ไปตัดไม้ไผ่ก็แห้งบอกกันมา บอกกันมาคอเดียวไหมบั้งเดียวไหม เปลืองไม้ไผ่มันเป็นลำเนาะ เฮ็ดจังไดล่ะ ซุ้มที่เดียวเฮ็ดอย่างซุ้มที่เดียวเลยฟื้น กัดคอเต่าคือเขา
ว่านี่เหรอ
มันจะมีอะไร
เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เลยล่ะ ตัดขวาเดียวบ่ได้เด้
อืม
อืมไปตัดเอาแต่ขวาเดียวไม่เฮ็ดบ่
สิขึ้นไปเอาแต่ปลายคอเดียวไว้เด้อ
อืม
เพียงเนาะ สีเฮ็ดข้าวหลามบ้างไม่ข้าวหลามนี่พี่น้องเนาะ เราจะไม่ให้ข้าวหลามด้วย
อยู่ในปลายมันน่ะเฮ็ดเป็นตาเฮ็ด
นี่นะบ่
ครับ ข้าวหลามน่ะอย่าไปเฮ็ดบังใหญ่เว้ย
เมียนอยู่บางนิดหน่อยมันจะหอมเนาะ
จักจักข่อยได้น้อยน่ะข่อยมักตำบังกับบ่ตีนมือ
เนาะนิดหน่อยเนาะอืม
ยากกัน ถ้าว่าละลอกมา
เมื่อ ถ้ามันน้อยแล้วมันได้ใหม่
แม่ง
ใหม่เนี่ยอย่างน้อยแล้วมันหอม เนาะถ้าไงแล้วมันกินคือแบบ มันไม่ถึงอ่ะ
ไปมักบางน้อยๆเนาะไปเป็นเล็กน้อย
โอ้ ต่อกับเสียบเด้อตักให้เราอีกเด้อไอ้บน อย่าจะเดี๋ยวมองเนี่ย
ภาพแบบ
เครียดเครียดปล่อยต่อใส่ห้องนี้เมื่อแรง เครียดกูปล่อยต่อใช่ไหม
แรงเนาะเดี๋ยวต่อ
อืมโอ้ยตายอืมบ่เนาะ
ต่อ ไปรถ
ขอบคุณครับ
กินเขาอยู่นี่นี่มีภารกิจต่ออีกพี่น้องไปเอาต่ออีกเนาะเนาะ มีคนเพิ่นโทรมาเอาให้ไปเอาต่อ เอาเป็นอยู่ตัว ไม่ได้พาขอแรงตัว
อืม
มึงเหลียวมึงนานนี่จะพาขอแรงเลย
งานกระดานลูกไก่ที่โน่นละ
อืม
อืม
หมกกันเลยสดอยู่หมกหลามเนาะ กระดูกอ่อนๆครับพี่น้อง
แล้วเหรอเจ้าเอา
อืม สมุนแก้ว
แก้วหรอมั้ย
<laughs> จะบยก ใส่หวานพร้อม ใส่หวานไปพร้อมแซ่ไปพร้อมหมักพร้อม โอ้แซ่บพี่น้อง
กินน้ำปลาก่อนพี่น้อง
ครับครับครับ
แก่ข้าว
อืม อืม
อืม หลายอย่างจะสิอวยไปกินเนาะ
อืมอืมอืม
โอ้แซ่บ อยากเขาหลายเนาะ เกินไปจุก อยากเขาแบบ
กินก็ห้องปล่อยเวลากิน
ยานแค้นมานะลองให้ลองน้ำบ่
ลองน้ำ
อื
เพื่อ
น้ำบ้านนี่บริสุทธิ์บริสุทธิ์ขนาด อย่างก็แซ่บไปนะ มีแต่เมียท้อง ผสมกับแม่น เมียงต่อกับแม่น <laughs> ปล่อยท้องบ่ดีเนาะ เออเออเออ จุกท้องกินเขาเร่งไหลพี่น้องเอ้ยอยากเขาเฮง คำสุดท้าย กินให้เบิ้งคำสุดท้ายพี่น้อง
อืม เฮ็ดแกงที่นี่
จำได้จำ
เยี่ยมมัน
จำได้แจงจำแตง
สายเปย์พี่น้องเอ้ย
อื้อหือ
หอมดี
หมกปลาครับส่วนหมกปลา
หอมดี
อือหือ แซ่บดีในหมกปลาเนาะ มีตัวคักเนาะหอม
นี่ผัก
อีตู้กับผม
หมกไส้บังพี่น้อง
ลามลงดู
มันหอมหอมครับ
อืมอืม นี่ไปจกเขาอีปั้นเสียเนาะ ศิลาพี่น้องกัน
พี่แม่
<coughs> โอเคคนคุณกับทีมงานกับซีคอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะ ก็ มาติดตามมาเบิ่งกันเนาะเจอกันต่อไปเนาะน้องกันเนาะไว้เจอกันเรื่อยๆกะ มักหาอยู่หากินคอเดียวกันครับพี่น้อง
เปิดมาหา จัดให้เลยครับ
อืม ก็ไว้เจอกันไม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ขอบคุณเขาครับขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องสุขุมสุคนเนาะครับเนาะ เข้ามารับชมพลคุณกับทีมงาน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs>